บทเรียนเรื่องสภาพยืดหยุ่น เมื่อพูดถึงสภาพยืดหยุ่น หลายคนอาจจะนึกถึงเสื้อยืด หรือยางยืดเป็นต้นนะครับ แต่ว่านั่นถูกต้องเพียงส่วนเดียวเท่านั้นครับ เพราะคำว่าสภาพยืดหยุ่นไม่ได้หมายถึงเพียงแค่วัสดุที่สามารถดึงและยืดออกได้มากๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าความหมายของสภาพยืดหยุ่นก็คือสภาพของวัสดุที่สามารถกลับคืนสู่สภาพปกติดังเดิมได้ ภายหลังหยุดออกแรงกระทำ ซึ่งแรงกระทำในที่นี้หมายถึงแรงดึง แรงบีบ และแรงกดครับ อย่างที่เห็นในภาพด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าในรูปยางวงหนึ่งเส้น ถูกใช้มือทั้งสองข้าง ดึงให้ยืดออกจนสุด นักเรียนพอจะเดาได้ไหมครับ ว่าถ้าหากเราหยุดออกแรงดึง ยางวงจะมีสภาพเป็นอย่างไร ถูกต้องนะครับ ยางวงก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม เหมือนกับยางวงที่วางอยู่ข้างๆนั่นเองครับ ขอพูดถึงความหมายของสภาพยืดหยุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สภาพยืดหยุ่นคือวัสดุที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ เมื่อมีแรงมากระทำ และยังสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ เมื่อหยุดออกแรง โดยวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นที่ดี ได้แก่ ยาง ประกอบไปด้วย ยางรัดของ หนังยาง ยางรัดผม และนอกจากนี้ ยังมีวัสดุชนิดอื่นๆอีก เช่น ฟองน้ำ สปริง และเส้นใยสแปนเด็ก แต่เอ๊ะ ว่าแต่เส้นใยสแปนเด็กคืออะไรกันนะ สำหรับเรื่องนี้ เจมีไนน์ช่วยได้
เส้นใยสแปนเด็กหรือที่รู้จักกันในชื่อไรคราหรืออิลาสเทน เป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆค่ะ สามารถยืดได้หลายเท่าของขนาดเดิม แล้วก็กลับคืนรูปเดิมได้โดยไม่เสียทรง เลยนิยมเอาไปใช้ในเสื้อผ้าที่ต้องการความกระชับ อย่างเช่นชุดกีฬา ชุดว่ายน้ำ หรือกางเกงยีนทรงสกินนี่
ขอบคุณ เจมีไนน์ ตั้งแต่มี เอ ไอ ช่วยหาความรู้ให้ ก็สะดวกสบายในการสืบค้นข้อมูลไปเยอะเลย วัสดุที่ไม่ยืดหยุ่น วัสดุที่ไม่ยืดหยุ่น คือ วัสดุที่เสียรูปถาวร ไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ เมื่อหยุดออกแรงกระทำ ตัวอย่างในรูปจะเป็นดินเหนียวหนึ่งก้อน เมื่อเราออกแรงกดไปที่ดินเหนียว ดินเหนียวก็จะเสียสภาพความเป็นดินเหนียวที่เป็นก้อนกลมๆ กลายเป็นดินเหนียวที่แบนลงไป ตามแรงกดของเราเลยนะครับ นอกจากดินเหนียวแล้ว ยังมีดินน้ำมัน และโลหะบางชนิดเมื่อถูกแรงกดหรือแรงบีบก็จะเสียสภาพหรือรูปร่างเดิมไปด้วยครับ ครูมีคลิปการทดลองเรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุมาให้ดูด้วยนะครับ ในคลิปจะเป็นยางวงหนึ่งวงครับ ก่อนจะเริ่มการทดลองเราก็ต้องวัดความยาวของยางวงนะครับ โดยปลายด้านหนึ่งก็จะชิดกับขีดแรกของไม้บรรทัดด้านเซนติเมตรครับ และเราก็จะมาดูปลายอีกหนึ่งด้านของยางวงนะครับ ว่ามีความยาวกี่เซนติเมตรครับ หลังจากที่เราวัดความยาวของยางวงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการดึงยางวงให้ยืดออกจนสุด แล้วสังเกตความยาวที่วัดได้นะครับ จากนั้นเราทดลองดึงยางวงซ้ำๆเป็นจำนวน ห้าสิบ ครั้ง แล้วจึงทำการวัดความยาวอีกครั้งนะครับ ต่อไปเราจะทดลองกับลูกโป่งครับ ขั้นตอนเริ่มต้นเราก็จะวัดความยาวของลูกโป่ง เช่นเดียวกันกับการวัดความยาวของยางวงนะครับ ในภาพนี้เราจะเห็นว่าลูกโป่งมีความยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรครับ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการดึงลูกโป่งให้ยืดออกจนสุด และทำการวัดความยาว แล้วต่อจากนั้นเราก็จะทำการดึงลูกโป่งซ้ำๆเป็นจำนวน ห้าสิบ ครั้ง หลังจากดึงจนครบแล้ว เราก็ทำการวัดความยาวหลังจากที่เราได้ทดลองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลการทดลองก็เป็นดังตารางที่เห็นอยู่ในตอนนี้ครับ ยางวงมีความยาวก่อนทดลองอยู่ที่ ห้าจุดสอง เซนติเมตร เมื่อเราดึงยางวงให้ยืดยาวออกจนสุด ก็สามารถวัดความยาวได้เท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร และเมื่อทำการดึงยางวงเป็นจำนวน ห้าสิบ ครั้งเรียบร้อยแล้ว ทำการวัดความยาวภายหลังการหยุดออกแรงดึง วัดความยาวได้เท่ากับ ห้าจุดสาม เซนติเมตร ต่อไปเป็นลูกโป่ง มีความยาวก่อนที่จะเริ่มทำการทดลองเท่ากับ สิบเอ็ด เซนติเมตร เราได้ทำการออกแรงดึงลูกโป่งให้ยืดยาวออกจนสุด มีความยาวเท่ากับ สี่สิบสาม เซนติเมตร และหลังจากนั้นเราก็ทำการทดลองดึงลูกโป่งให้ยืดและหดเป็นจำนวน ห้าสิบ ครั้ง หลังจากที่ได้หยุดออกแรงดึงแล้ว ทำการวัดความยาวของลูกโป่งซ้ำอีกครั้ง พบว่ามีความยาวเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสาม เซนติเมตร จากตารางบันทึกผลการทดลอง จะสังเกตได้ว่า วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่น เมื่อมีแรงมากระทำก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ซึ่งในการทดลองนี้เราใช้การออกแรงดึง จะสังเกตว่าวัสดุก็จะยืดยาวออกตามแรงดึงที่เราดึงนะครับ และหลังจากทำการทดลองเมื่อเราวัดความยาวของวัสดุอีกครั้ง จะพบว่า ความยาวของวัสดุเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ย้ำนะครับว่าเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยังถือว่าวัสดุชิ้นนี้ยังมีสภาพยืดหยุ่นที่ดี ไม่สูญเสียสภาพยืดหยุ่นไปครับ